อัปเดตคลิปก่อนใคร อย่าลืมกด subscribe และกดที่รูปกระดิ่งกันด้วยนะ
ปูตินกล่าวยกย่อง เพราะในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ทำให้รัสเซียยืนหยัดอยู่ได้จนถึงปัจจุบัน เป็นที่รับรู้โดยทั่วกันว่าผู้นำโลกมากมายต่างยกย่องให้ในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีพระปรีชาความสามารถมากมาย ซึ่งหนึ่งในผู้นำโลกที่เทิดทูนในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นก็คือ วลาดิเมียร์ ปูติน ประธานาธิบดีรัสเซียนั่นเอง ปูตินได้กล่าวว่า รัสเซียมีข้าวสาลีใช้ในประเทศจนเหลือส่งออกไปขายต่างประเทศได้ ปัจจุบันรัสเซียส่งออกข้าวสาลีได้มากที่สุดในโลก เป็นเพราะบุญคุณของคิงภูมิพล ปูตินได้กล่าวชื่นชม ประธานาธิบดีปูตินได้กล่าวถึงบุญคุณที่รัชกาลที่เก้าทรงแนะนำศาสตร์พระราชาไปใช้กับประเทศรัสเซียจนสามารถยืนหยัดอยู่ได้จนถึงปัจจุบัน ปูตินกล่าวว่า ผมชอบนิสัยคนไทยตรงที่มีจิตใจดี มีเมตตา เอื้อเฟื้อแม้กับคนที่ไม่ใช่ญาติ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ลักษณะอย่างนี้หาได้ยากในชาติตะวันตก ผมมีทัศนคติที่ดีต่อคนไทยมานานแล้วครับ ตั้งแต่ผมพบเพื่อนคนไทยคนนี้ หลังจากนั้นอีกไม่นาน ผมได้เป็นประธานาธิบดี และได้มีโอกาสเข้าพบคิงภูมิพล ผมได้รับความเมตตาจากท่านมากมายหลายอย่าง ท่านให้คำแนะนำเรื่องการเกษตรกับผม เรื่องน้ำ เรื่องการส่งเสริมให้ประชาชนพึ่งพาตนเองในเรื่องอาหาร ทรงมองเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าว่า ผมจะต้องสู้กับพวกตะวันตก และมีเรื่องอาหารจะเป็นจุดอ่อนของประเทศรัสเซีย เพราะเราไม่เคยศึกษาพัฒนาการการเกษตรอย่างจริงจังเลย พอเรามีเงิน เราก็สั่งนำเข้าสินค้าเข้ามาอย่างเดียว คิงภูมิพลท่านบอกว่า ถ้าซื้อเขามากินอย่างเดียว ไม่เคยทำเอง ถ้าเขาไม่ขายให้เรา เราจะทำอย่างไร ประชาชนอดอยากก็โทษรัฐบาล และรัฐบาลเองก็จะอยู่ไม่ได้ รัฐบาลไม่ดีก็ช่างเถิด แต่ถ้าเป็นรัฐบาลที่ดีจะต้องถูกไล่เพราะหาอาหารให้ประชาชนไม่ได้อย่างนั้นหรือ การแจกเงินให้ประชาชนเป็นการซื้อเสียงวิธีหนึ่ง ได้เงินไปไม่ได้อะไรมาก ไม่สามารถนำเงินนั้นไปเป็นเงินทุนทำมาหากินได้ เอาไปใช้จ่ายสนุกสนาน เดี๋ยวมันก็หมด รัสเซียมีที่ดินมากมาย ปูตินจึงริเริ่มแจกที่ดินให้แก่ประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ที่คนทั่วไปยังยึดติดว่าที่นั่นเป็นที่กันดารเพราะเคยเป็นคุก เพราะปลูกอะไรไม่ได้ เพราะอากาศหนาวจัดดินแข็ง แต่คิงภูมิพลท่านยืนยันว่า ทำได้ทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นอากาศหนาวหรืออากาศร้อน ถ้าเราศึกษาอย่างจริงจัง วิเคราะห์ดิน แหล่งน้ำ พืชพันธุ์ที่ทนอากาศหนาวจัดได้มีอะไรบ้าง หน้าร้อนอุณหภูมิเฉลี่ยเท่าไหร่ กินเวลากี่เดือน เราควรปลูกอะไรที่ให้ผลผลิตในภูมิอากาศแบบนั้น ผมเดินทางไปที่นั่นด้วยตนเอง พานักวิชาการเกษตรไปด้วย เราเริ่มวิจัยลักษณะดิน หาแหล่งน้ำเตรียมไว้ มาลงตัวที่ข้าวสาลี ที่เราใช้เป็นอาหารหลัก ยุโรปก็ใช้ ผมเริ่มสนับสนุนปลูกข้าวสาลีเป็นบริเวณกว้าง รัสเซียมีประชากรประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านคน เริ่มแรกเราทำให้พอกินในประเทศก่อน ลองดูครับ แรกๆก็พอบริโภคในแต่ละปีเท่านั้น พอเราถูกแซงชั่นจากต่างประเทศ อาหารหลากหลายชนิดเริ่มขาดแคลน รวมทั้งเนื้อสัตว์ด้วย รัฐบาลก็ช่วยให้ทุนแก่เกษตรกรไปเพาะปลูกพวกมันฝรั่ง ข้าวสาลี ข้าวโพดมากขึ้น จนกระทั่งในปี สองพันสิบหก รัสเซียมีข้าวสาลีใช้ในประเทศจนเหลือส่งออกไปขายต่างประเทศได้ด้วย ปัจจุบันรัสเซียส่งออกข้าวสาลีได้มากที่สุดในโลก นั่นเป็นเพราะบุญคุณของคิงภูมิพลครับ คนของประเทศใดย่อมรู้จักและเข้าใจคนในชาติเดียวกันว่าเขาต้องการอะไร และเราต้องทำอย่างไรเพื่อสนองความต้องการนั้นๆให้ได้ คิงภูมิพลท่านอธิบายให้ผมฟังว่า คนนั้นต้องการแค่สี่อย่าง คืออาหารที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค แค่นี้เท่านั้นที่ผมควรระลึกไว้ตลอดเวลา และจัดหาให้ประชาชนอย่าได้ขาด สิ่งอื่นนอกจากนี้เป็นของฟุ่มเฟือย มีก็ได้ ไม่มีก็ไม่ตาย แต่ถ้าขาดสี่อย่างนี้ ตาย รัฐบาลก็ตายด้วย ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจสำหรับพระมหากษัตริย์ของไทยที่ทั่วโลกต่างให้การยอมรับในเรื่องของพระอัจฉริยภาพและสายพระเนตรที่มองการไกลเห็นอนาคต ซึ่งถือได้ว่าเป็นความโชคดีของคนไทยเราทุกคนที่ได้เกิดมาบนผืนแผ่นดินแห่งนี้ ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารและสาระน่ารู้ดีๆที่เรานำมาฝากคุณกันเป็นประจำ